จะให้มันจบได้ไงถ้ายังเป็นฝันแล้วมันจะดีจริงใช่หรือเปล่านะ จะให้ย้อนกลับหลังไปถ้าเธอจะหนีไปเพียงคนเดียวคิดดูไม่ดีกว่าบอกให้รู้ทีไม่จริงหรอกใช่ ไหม
How do I feel about being Shihainin หรอ ถ้าตอนนี้รู้สึกว่าต้องพิสูจน์ตัวเอง ยังรู้สึกรู้สึกว่าทำเต็มที่แต่ว่าก็รู้สึกว่ายังมี question ว่าแบบ เอ๊ะทำได้ดีหรือยังนะอะไรอย่างนี้อยู่ค่ะ เราเป็นชิไฮนินลูกเจี๊ยบอยู่ <laughs> แต่วันหนึ่งเราจะเป็นชิไฮนินไก่ แล้วก็จะเป็นชิไฮนินแม่ไก่ในสักวันหนึ่งค่ะ <laughs> แต่ว่าจะเป็นคุณชีที่ใจดีเหมือนแม่ไก่ ไม่ใช่ค่ะ หนูจะจิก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  <laughs> ไม่ใช่ล้อเล่น <laughs> มีแผนจะหาเลยค่ะว่าช่วยไหม ไม่มี เราไม่ยุ่งเท่าพี่เชอร์หรอกนะ แต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบว่าพี่ เอ อาร์ ที่เป็นเป็น Head เอ อาร์ ก็รู้สึกว่ามีแบบแก๊งแคบๆใช่ไหมที่แบบคอยช่วยงาน แล้วก็มีแก๊ง เอ อาร์ ที่แบบทำงานร่วมกัน ก็รู้สึกเขาเรียกว่าสบายใจ แบบเฮ้ยเรามีทีมนะจ๊ะอะไรอย่างงี้ผมบอกว่าแก้ปัญหาตารางเวรชนกันใช่ไหม ก็มีปรึกษาแบบพี่ๆด้วยนั่นแหละ ส่วนมากก็จะแบบช่วยๆกันคิดอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็ปัญหาทำให้ฉันเติบโตค่ะทุกคน ก็ทำให้เขาเรียกว่าเราแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้แบบเก่งขึ้นอะไรอย่างนี้ยังหรอกรุ่นหกยังต้อง train อยู่ ทุกคนอาจจะเห็นว่าน้องๆเก่งใช่ไหม นี่ก็รู้สึกว่าน้องๆก็เป็นรุ่นที่แบบรับมาแล้วแบบมีความพร้อมแบบระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเจาะลึกลงไปในแบบว่า skill แบบหรือว่าร่างกายของแต่ละคนอะสุดท้ายมันก็ยังต้องการการ train อยู่ค่ะทุกคน แบบบางทีน้องแบบอาจจะเต้นเก่งมากๆ เคยเต้นมาก่อน มีประสบการณ์อะไรเงี้ย แต่ว่าก็พอแบบต้องมาร้องเพลงก็อาจจะยังไม่รู้ว่าต้องแบบใช้เสียงตัวเองยังไง หรือว่าบางคนที่ร้องเก่งมากๆ ก็อาจจะยังเต้นไม่ถนัดแบบไม่ถนัดเต้นเท่า หรือว่าเสียงอาจจะยังไม่แข็งแรงพอแบบขึ้น stage จริงๆอะไรเงี้ยทุกคนมันก็ให้น้องได้แบบว่า train อย่างเข้มข้นอยู่ตอนนี้น้องก็กำลัง train อย่างเข้มข้นอยู่นะคะ แต่ว่าก็แน่นอนว่าน้องก็จะได้รับโจทย์ที่ท้าทายไปเรื่อยๆ เช่น อยู่ๆน้องก็จะได้ไปขึ้น theater <laughs> อะไรแบบนั้น ใช่ แล้วก็จริงๆก็เรียกว่าน้องๆอ่ะแบบรุ่นเนี้ยค่อนข้างแบบเป็นรุ่นที่ชอบวงอยู่แล้ว ติดตามวงอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าการที่ต้องแบบว่าให้เขามีแบบ mindset หรือว่าจิตวิญญาณของการเป็น <laughs> โฟร์ตี้เอท group อะไรเงี้ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ก็นั่นแหละก็เลยอยากให้น้องแบบว่าพร้อมจริงๆ เพราะว่าเขาก็แบบพร้อมที่จะแบบรับมากๆ เป็นช่วงที่เขาพร้อมที่จะรับมากๆอะไรเงี้ย แล้วเราก็ชอบเลี้ยงเด็กอยู่แล้วค่ะ <laughs> แล้วหนูก็สนุกกับการทำสิ่งนี้ ฝากน้องๆด้วยนะคะ ใช่ น้องๆก็แบบซ้อมกันดึก ไม่ใช่แค่เจนหกนะ ตอนนี้เจนห้าก็แบบว่าตั้งใจมากๆ เพราะว่าก็โดนโยนโจทย์ที่ท้าทายไปเยอะอยู่ เอ่อ อย่างเช่น stage week นี้ก็ท้าทายมากเลยแหละ <laughs> เพราะว่าปกติก็รอบนี้ขึ้นไม่ครบใช่ไหม แล้วก็มีแบบว่า unit รอบนี้หนูกด random เลยทุกคน เพราะฉะนั้นมันจะสนุกสนานมากๆทั้งสี่รอบนะคะ แถมมีน้องรุ่นหกไปขึ้น Opening Show อีก ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย ช่วงนี้แก๊ง Gen ห้าก็ค่อนข้างที่จะเจอโจทย์ที่ท้าทายมากๆเหมือนกัน แต่ว่าให้เขาแบบว่าลองดู <laughs> น้องก็ทำได้ดี <laughs> ตอนนี้รุ่นสี่เป็นยังไงบ้าง รุ่นสี่สบายใจหายห่วงแล้ว รู้สึกว่ามองไปแล้วแบบ เอ้ย มันเริ่มมีความเป็นรุ่นพงรุ่นพี เริ่มมีความเป็นแบบ เป็นตัวแม่อยู่ในตัว เออ แต่ว่าถ้าตัวแม่ที่สุดนะคะ คือต้องเป็นรุ่นสามนะคะ ไม่มีใครจะช่วยเท่านี้อีกแล้ว <laughs> แซว <laughs> ใช่ ถ้าตอนนี้ ตอนนี้เจนสามเป็นแม่ไก่ค่ะ แล้วก็เจนสี่เป็นไก่ <laughs> รุ่นเจ็ดก็หวังว่าจะมีน้องๆที่น่ารักและตั้งใจแบบนี้เข้ามาออดิชั่นกันเยอะๆนะคะ พวกเราเปิดรับเสมอ อ๋อ ก็คือแบบมานั่งคิดว่าแบบไม่เคยคิดที่จะแกะก่อนเวลาเลยนะทุกคน ตั้งแต่แบบเข้าวงมาคือแบบหนูแบบพูดเลยด้วยซ้ำว่าหนูแบบยังไงก็จะอยู่จนครบสัญญาอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะพัดพาเราไปทางไหน และหนูก็เป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองได้ทดลองทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมออย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แล้วด้วยสภาพร่างกายอันเจ็บปวด <laughs> และสภาพจิตใจอันบอบช้ำ <laughs> ก็คิดว่าถึงเวลาแล้ว มันถึงเวลาของเราแล้ว แต่ก็ถือว่ายิ้มมองย้อนกลับมาก็คือสามารถบอกตัวเองได้ว่าเราแบบประสบความสำเร็จนะเว้ย ในสิ่งที่เราทำอะไรอย่างงี้ <laughs> แล้วก็จบการศึกษาอย่างสวยงามที่สุดละในสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ยเอาจริงๆแบบพอมานั่ง list เพลงก็แอบแบบว่าจริงๆมันก็นิดเดียวเองนะ แล้วแบบต่อจากนี้มันก็มีแบบอะไรที่น่าทำเต็มไปหมดเลยในฐานะ บี เอ็น เค อะไรเงี้ย แต่ว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่ <laughs> มาพร้อมกับพลังอันใหญ่ยิ่ง <laughs> นั่นแหละถึงเวลาต้องเติบโตต่อไป ยังไงเราก็ไม่ได้หายไปไหน ยังไงเราก็ยังอยู่กับ บี เอ็น เค เหมือนเดิม แล้วก็ขอให้น้องๆเชื่อฟัง ขอให้น้องๆไม่ดื้อกับพี่ป๊อปเปอร์เยอะๆ แล้วก็ขอให้ทำให้ทุกคนมีความสุขได้เหมือนอย่างที่ตั้งใจไว้จริงๆ ทำไมคอน grad มาก่อน musical เพราะว่า benefit ของ musical นะคะ มันค่อนข้างที่จะ special มาก ก็เลยจะต้องรีบเคลียร์ทุกสิ่งอย่างให้เสร็จ แล้วก็ไปทำ benefit นั้นต่อนะคะ ก็กลัวจะดึกจนเกินไปก็เลยต้องเป็นแบบนี้นะคะ เอาจริงๆสารภาพเลยก็คือ อันนี้แบบหนูสามารถพูดตรงๆกับทุกคนได้ไหมว่า เอาจริงๆหนูไม่ได้อยากจัดงานใหญ่ขนาดนี้เลย <laughs> กับงานแก๊สของหนู <laughs> เพราะว่าหนึ่งเลยนะ หนูกลัวไม่มีคนมาทุกคน <laughs> แล้วสองก็คือพอยิ่งงานมันใหญ่ใช่ไหม มันก็จะยังต้องยิ่งรบกวนให้น้องๆมาขึ้นด้วย ซึ่งเราก็แบบเราได้ลั่นวาจาไปแล้วแบบว่านานแล้วว่าแบบว่าถ้าฉันได้จัดนะ ฉันจะไม่ให้พวกเธอเต้นเลย ฉันจะเต้นคนเดียว <laughs> แต่ว่าสุดท้ายเราก็ให้น้องๆขึ้นนะคะทุกคน ไม่ได้แบบทุกคนไม่ต้องกลัวว่าเข้างานมาแล้วจะเจอหนูแค่คนเดียว ใช่แล้วหนูก็อยากจะชวนแบบว่าทุกคนมาเลย หนูกลัวไม่มีคนมา <laughs> ใช่ก็คือหนูได้ลั่นวาจาไปแล้วว่าแบบจะไม่ให้น้องเต้นเยอะเลยจะแบบสามสิบนาทีเสร็จนี่สรุปยังไงล่ะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละก็ถือว่าแบบเป็นเกียรติมากๆที่แบบครั้งหนึ่งได้มี ceremony นะคะ <laughs> จริงๆก็มีช่วงที่เป็นเดี่ยวอยู่ แล้วก็แบบได้ใส่ทุกเพลงที่หนูอยากโชว์ก่อนที่จะแบบว่าไม่ได้โชว์แล้วไปหมดแล้ว มี guest เยอะมาก เอาจริงสิ่งแรกที่คิดที่กลัวเลยก็คือไม่อยากจัดใหญ่เพราะว่ากลัวไม่มีคนมา แต่ว่าก็มาคิดได้ว่าแบบ เอ้ยแต่แบบต่อให้มันแบบไม่เต็มก็ไม่เป็นไรสิ เพราะว่าก็ยิ่งแปลว่าแบบทุกคนที่มาก็คือตั้งใจมาหากันจริงๆ ตั้งใจมาส่งกันจริงๆอะไรเงี้ยร้องไห้ทำไมอ่ะ เออ นี่คืออาการลองประกาศแกด <laughs> เย้ จริงๆก็อยากเขียนเพลงคามิเซเว่นไปด้วย แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเพลงเราจะชื่อว่าอะไร แล้วก็อยากใส่เข้าไปในงานแก๊สด้วย แต่ว่าก็เหมือนเดิมค่ะ เรายังไม่รู้ว่าเพลงเรา จะชื่อว่าอะไร ทุกคน อันนี้บอกเลยนะว่าทุกคนแบบซื้อเวลาเวอร์ <laughs> คือบอกเลยว่าหนูแบบหนูไม่หายไปไหนแน่นอนจากไทม์ไลน์การทำงานแล้วนะคะ เหมือนทุกคนไม่ยอมให้หนูแก๊สอะ <laughs> เหมือนทุกคนรู้เลย หนูถึงถามตอนตอนประกาศว่าแบบแกล้งปะเนี่ย <laughs> ก็นั่นแหละ เจอกัน <laughs>
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.